สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พี่ย้ายต้นไม้ดอกคลีเวียเนี่ยมาจากห้องกระจกนะคะ เอามาชื่นชมในบ้านเนาะ ในห้องกระจกมันหนาวมากเราไม่ค่อยได้ออกไปนะ เขาออกดอกสวยแล้วเอามาไว้ข้างในดีกว่านะ เอาไว้ข้างในแล้ว สีอาจจะไม่เข้มเหมือนอยู่ข้างนอกนะ เพราะไม่มีแสง แต่เราก็ได้ชื่นชมเนาะอยู่ใกล้ตัวเรา ปีนี้ดอกเขาไม่ดกนะ ช่อหนึ่งไม่ถึงสิบเลย เมื่อปีที่แล้วเขาดกมากนะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันหนาวเกินไปเนาะ เมื่อปีที่แล้วเราเอาไว้ข้างในนะ ดอกดกมาก ช่อใหญ่เลย แต่มันเกะกะเนาะ มันเยอะเกินก็เลยเอาไปไว้ข้างนอก เราเอาไว้ตรงมุมโต๊ะอาหารนะคะ เอาไว้ที่อื่นไม่ได้ตรงนี้พอมีแสงมั่งนะ ซ้ายกับขวา สวยแข่งกันกับต้นไม้ประดิษฐ์นะคะ อย่างไหนสวยกว่ากันของจริงกับของปลอมเนาะ สวยงามแล้วค่ะ ซ้ายมือกับขวามือเนาะ โต๊ะอาหารก็อยู่ฝั่งนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ